เกิดอะไรขึ้นรายการวาไรตี้ชื่อดังประกาศแจ้งล่าสุดย้ายช่องแล้ว รายการวาไรตี้ชื่อดังอย่าง Hollywood Game Night Thailand ขอย้ายบ้านอีกครั้งไปช่องโมโน ยี่สิบเก้า Hollywood Game Night Thailand ได้ยกย้ายอีกครั้ง ครั้งนี้ไปอยู่ในช่องหนังอย่างช่องโมโน ยี่สิบเก้า ที่ช่องนี้เริ่มจะสอดแทรกรายการวาไรตี้และเพิ่มข่าวขึ้นหลังจากที่กินรวบกับภาพยนตร์มาหลายปี การโยกย้ายครั้งนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการและประเดิมสองเทปแรกด้วยการกุศล พร้อมกับเกมดั้งเดิมผสมกับเกมใหม่ที่นำเสนอแบบไม่ซ้ำในแต่ละสัปดาห์ และเพิ่มจำนวนคนในทีมจาก สี่ คนเป็น ห้า คน เพิ่มเติมความมันยิ่งขึ้นกว่าเก่า อัดแน่นด้วยดารานักแสดงที่พร้อมจะมาแข่งขันเพื่อพิชิตเงินแสน สิบ คน อัดแน่นเต็มเฟรม เทปแรกประเดิมด้วยธีมปาร์ตี้ฮอลลีวูดให้เข้ากับสถานีหน่อย พร้อมกับมอบเงินรางวัลเป็นการกุศล กองทุนการวิจัยเซลล์บำบัดเพื่อการรักษาโรคมะเร็งศิริราชมูลนิธิและวัดพระบาทน้ำพุ